พระแม่ลักษมีนะคะ ปางนี้เป็นปางเทหม้อกรัตนะคะ เป็นปางทางอินเดีย ทางตอนเหนือนะคะ ก็พระแม่ปางนี้นะคะ ก็คือความสูงเนี่ยประมาณ สิบห้า นิ้ว พระพระลักษณ์สวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พระกรของพระองค์ท่านเนี่ยมีทั้งหมดสี่กร สองกรด้านบนก็จะเป็นถือดอกบัวนะคะ ดอกบัวนี้ก็จะไปชนกับดอกบัวที่ติดตรงพระเศียรของพระองค์ท่านนะคะ ด้านนี้เดี๋ยวจะหมุนให้ทุกท่านดู สวยงามมาก แล้วก็อีกสองกรนะคะ ก็จะไปถือหม้อกรัต ซึ่งเป็นหม้อที่เทเงินเททองก็คือหม้อนี้นะคะ หม้อนี้ก็คือเป็นหม้อเงินหม้อทอง ที่ประทานเงินทองให้กับผู้ที่บูชา ถ้าทุกท่านเนี่ยมีความศรัทธาจริงใจกับพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระแม่ลักษมี ซึ่งพระองค์เนี่ยอุบัติลงมาในโลกนี้หลายพระภาคต่อหลายพระภาคเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในสามโลกเนี่ยพระองค์อุบัติลงมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือชาวมนุษย์โลก นั่งประทับอยู่บนฐานแท่นฐานบัวนะคะ แล้วเงินที่อยู่ในนี้ก็จะเทไหลออกมาเนี่ยยาวลงมาเลย ให้กับผู้ที่บูชา เนื้อจะเป็นเนื้อสีทองนะคะ สวยงามเลยทีเดียว ดอกบัวก็จะเป็นดอกบัวสีทอง จะเป็นดอกบัวคว่ำ ดอกบัวหงาย ความสูง สิบห้า นิ้ว เดี๋ยวหมุนให้ทุกท่านได้ได้ดู ด้านทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลัง นี่คือด้านข้างนะคะ ให้เห็นชัดๆก่อน เห็นไหมคะ ก็จะมีดอกบัวที่ตรงพระเศียรของพระองค์ท่าน เนี่ย ด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็นผมยาวสลวยสีดำ ตั้งประทับอยู่บนฐานไม้สูงประมาณสองนิ้วนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ สำหรับพระแม่ลักษมีในปางนี้ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นี่นะคะ นะ ด้านหน้า อีกมือด้านหนึ่งก็จะเป็นประธานพรนะคะ มีสร้อยสังวาลที่เป็นสีทองหลายเส้นเลย ใส่ชุดสารีสีแดงซึ่งเป็นสีประจำของพระแม่นะคะ มีความสง่าแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปากของพระองค์ท่านก็จะ สีชมพู นี่คือพระแม่ลักษมี ปางเทหม้อกรัตสูง สิบห้า นิ้วเป็นองค์ใหญ่ นะ ก็จะเหมาะกับในการตั้ง องค์พระพิฆเนศวร ที่เป็นคู่ความสูงเท่ากัน เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระแม่ลักษมี ในปางนี้ สวยงามเลยทีเดียว นะคะ แท่นฐานก็ค่อนข้างสูง เดี๋ยวให้ทุกท่านดูให้ชัดๆ อ่ะ เห็นไหมคะ จะตั้งอยู่บนแท่นฐานที่ความสูงค่อนข้างสูง นะคะ ประมาณเนี่ย สอง สองนิ้วได้นะคะ สีทองกับสีแดงเนี่ยตัดกัน นะ พระแม่ที่ ประทานความร่ำรวยโชคลาภวาสนาก็คือ พระแม่ลักษมี มหาเทวี นะคะ มเหสีของพระนารายณ์ ในปางนี้ พระพักตร์ค่อนข้างสวยนะคะ ในปางนี้ ท่านใด สนใจบูชาติดต่อคุณสิงห์นารินี หรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หรือในเว็บไซต์เข้าไปใน เว็บพระพิฆเนศวร ดอทคอม คเนศวรเป็นนอนเนนนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาถาม มีแอด แล้วก็มีกเนศขีดกลางอินเดียนะคะ G A N E S H ขีดกลาง I N D I A นะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ในปางนี้ความสูง สิบห้า นิ้ว องค์ใหญ่สวยงาม เหมาะสำหรับผู้ที่ มีความศรัทธาบูชาใน พระแม่ลักษมี ยินดีให้คำแนะนำบูชา เอกสารทั้งสามแผ่นแล้วก็การถือ เอ่อ การถวายของบูชานะคะ จะบูชาแบบไหน จะบูชาอย่างไรเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ มีรายละเอียดอยู่ใต้ลิงก์นี้